สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องจุ่มนี้ค่ะของ sanrio กันนะคะ มาดูกันนะคะว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะคะอ๋อให้เพื่อนดูก่อน เขาจะมีทั้งหมดแบบนี้นะคะ หกตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อุ๊ย ได้น้องตัวนี้นะคะ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ลาเต้เบบี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ กดในตะกร้าได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ